โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม พู้นน่ะ ใส่เบิ่งนี่ งามแท้ตัวนี้ นี่ครับ โอ้ ป๊าด ตัวนี้นะครับ นี่ เปิดนี่ นี่ ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ นี่ครับ ป๊าด เหลืองหุยๆอยู่ นี่เข้าได้เหรอ <laughs> นี่ครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ ป๊าด หลังนี่ไหม ปื๊ด โอ้ ใส่นี่อีกแล้วครับ นี่
ไปสิเทพุ่นเนาะ
ป๊าด มันไต่ขึ้นครับ มัน จักตัว สองนี่เนาะ นี่ครับ ตุ้ม 10 หลังเขา โอ้ บ่แม่นสิ 5 โลพุ้นบ่นี่เนาะ สิได้อยู่ดีเนาะ หนักครับ นี่บักใหญ่ๆ นี่แหละครับ ตุ้ม 10 หลัง ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาหาเลาะใส่ตุ้มปลาไหลคือเก่าล่ะครับ มาหาเลาะใส่นำไฮ่นานี่ครับ น้ำขึ้นมาหลายครับ ครับ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ครับผม ไปเบิ่งวิธีการใส่นะครับ นี่ครับ ได้เหยื่อสูตรเด็ดครับ ได้เหยื่อมาเฮาก็ทางาครับ ทางา ทาให้มันเข้าไปกินครับ แล้วมันก็สิเข้าไปในตุ้มเฮา ทางาแล้วก็หยอดใส่ไส้กลางเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็ไปแล้วครับ ไปหาหม่องใส่ นี่ครับ อันนี้เป็นสาครับ เป็นสาจั่งซี้นี่ ผมว่าชัวร์พุ้นล่ะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เหยื่อใส่ตุ้มแล้วก็มาหาขุดครับ ขุดลงให้ก้นมันลงในดินครับ ให้งามันอยู่ระดับดินพอดี น้ำเลิกนี่ ให้งาอยู่ระดับดินพอดีครับ แล้วก็เอาดินถมไว้เล็กน้อย เพราะบ่ให้ล้มครับ น้ำบ่หลายดอก โผล่หลายอยู่ หลังจากนั้นก็หาหญ้าหาหยังปิดไว้ครับ ปิดไว้แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผม ครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม นี่ครับ บรรยากาศฝนตกรินๆครับ เพิ่งเซา
ใส่ไปเลย
ฝนเพิ่งเซา นี่ครับ กะทางาคือเก่า ทางา ทางาแล้วก็ใส่ใส่กลางครับ นี่ครับ ย่างไปหาหม่องใส่เลยครับ มัน คันใส่ในสาจั่งซี้ก็ผมว่าชัวร์อยู่ครับ คันมีปลาไหลนี่เข้ากินแน่นอนครับ มันฮอยเขาใส่บั้ง เนี่ยใส่มุมนี่แหละ เดี๋ยวเสียมมาก้นนำครับ ดินแก่นครับ เอามือจกหลาย เล็บมือบ่ยั้งไปแล้วครับ
บ่เสียมใหญ่เนาะ
นี่ครับ แล้วก็ขุดลงไป ขุดลงไป ขุดลงไปให้มันฮอดระดับงานี่ครับ ให้งาอยู่ระดับดินพอดี แล้วเราก็ถมข้างไว้ หลังจากนั้นก็หาแนวปิดไว้จักหน่อยแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ
ดินแก่น แก่นครับ
คันบ่ใส่เสียมนี่ยากเลย
แก่นครับ
สานี่ก็ใส่ไปสองอันครับ สองหลัง แล้วก็ถมไว้จักหน่อยครับ เพราะบ่ให้มันล้ม แล้วก็หาหญ้าหาเคียไม้ปกไว้ครับ ครับผม แล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปหาใส่ก่อนนะครับบัดนี้ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ ตอนยาม เดี๋ยวฮอดตอนยามสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม ครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากที่เฮาใส่ตุ้มไว้มื้อวานยามมื้อแลงครับ เฮาก็สิมายามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ครับผม ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ฮอดแล้วครับ ฮอดหลังแรกแล้ว นี่บ่
นี่ปู คือเขาฮอดขี้เกียจ
ขี้เกียจมาเลย
ปูไว้
หลังแรกก็บ่หมานเลยครับ แต่ว่าหลังนี้เขาใส่สุดท้ายหมู่หวาน มายามทางพี้ก่อนนะ หลังแรกผ่านไป ว่างเปล่า น้ำขึ้นหลายวันนี้ปลาจะบ่มานำบ่ นี่ครับ แม่นเบิดครับน้ำ น้ำขึ้นแก่งมาครับ ฮะ พู้นเขาไปใส่มุมน่ะ นี่แหละ แม่น น้ำท่วมเบิดครับ น้ำกันแท้นะ หลังที่สองครับ หลังที่สองมาตัวหนึ่งครับ นี่วะ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับผม มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกครับ คือเหม็นนะ
เหม็น
เหม็นนี่ปูอะ
ปู ปูเหม็น หลอดหนึ่งแล้ว
มาแล้วครับ ตัวแรกแหกหมานครับ
หลอดหนึ่งแล้ว
เบิ่งกันต่อครับผม สิได้ แต่ว่ามันเป็นตามีบ่ล่ะครับ น้ำไหลขึ้นมาใหม่ครับ นะครับ เบิ่งหลังนี่สิมีบ่ โอ้
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม พู้นน่ะ ใส่เบิ่งนี่ งามเด้ตัวนี้ นี่ครับ เหลืองหุยๆ โอ้ เขามากินตัวเดียวเลย ใหญ่ครับ ไซส์นี่งามครับ เหลืองหุยๆ อยู่ นะครับ หลังละตัว หลังละตัวพอไคอยู่ครับ คันได้ไซส์นี่นี่หลังละตัวสบายนะครับ จักใส่ไปทางใดเนี่ยครับ <laughs> นี่ครับ มาแล้ว หลังนี้สิหมานบ่ อู้ มาอีกแล้วครับ จักตัวนะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว งามเหมือนกันครับไซส์นี่
แมงเต่า
แมงเต่าเข้าหลายเนาะ ไซส์นี้ก็งามครับ
สองหลอด สองหลอด เกี่ยมบ่มี
ขี้เกียจหรือหยัง
ขี้เกียจ
เอามันมาใส่ขี้เกียจ
มันเข้า <laughs> ไว้
อะ
ตัวเขาบ่ได้ใส่
แม่นเหรอ อันนี้ก็บ่ได้ใส่มาดีพออาทิตย์แล้วครับ เพิ่งได้มาใส่อีกครับ มาครับ หลังละตัวสองตัว ได้ครับ หลังละตัวสองตัวก็พอไคอยู่ครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ
ดูบ่
น้ำหลายๆ สิ โอ้ มาอีกแล้วครับ
สองหลอด สองหลอด สองหลอด
นี่ครับ สองตัว ตัวหนึ่งก็เหงาแล้ว
น้ำมันไหล
น้ำหลายๆ พู้นครับ น้ำครับ หลังนี้ได้สองตัวครับ ไคแน่ครับ กลางนี้เปล่า ย่างเบิ่ง ใส่ทางนี้ไปอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ ป๊าด ตัวนี้นะครับ นี่ เปิดนี่นี่ ตัวนี้อยู่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ ป๊าด เหลืองหุยๆ อยู่ นี่เข้าได้เหรอ <laughs> นี่ครับ งามครับ ตัวนี้ พุ่น จนสิออกบ่ได้ เขาไปกินตัวเดียวเลย
มีจักหลังเด้อ
เหลือประมาณสามหลังนี่
สี่หลัง สามหลัง สี่หลัง
งามครับ ไซส์นี้ ไซส์นี้เป็นตาต้มแซ่บอยู่ครับ เนื้อก็ยังสิแซ่บดี ทางก็ย่างยากครับ น้ำหลาย จักหลังละ หกหลัง มันใส่ไปมุมนั่น
ใส่กัน ใส่อยู่นะ
อ่ะ
ใส่
เฮ็ด อยู่สาเขาใส่ไปสองหลัง บ่มีอัน
นี่แหละ
นี่ไง นี่ครับ ลืม <laughs> ลืมมึงใส่อยู่ก่อน
คลิปหลัง
โอ้ มาอีกแล้วครับ ป๊าด หลังนี่ไง ปื๊ด
อยากเต้
โอ้ ใส่นี่อีกแล้วครับ นี่
ไปเที่ยวคนเนาะ
ป๊าด มันไต่ขึ้นครับมัน
ไปเที่ยวคน
จักตัว สองนี่เนาะ ใส่นี่ไหมครับ ปื๊ด เบิ่งครับ งามงามครับ ใส่นี่ ปลาไหลทางนี้ก็มีแต่ใส่ใหญ่นะครับ คืออยู่ครับทางนี้ ให้หลังละตัวสองตัว แต่ว่ามันใส่ใหญ่ครับ นี่ตัวงามๆ นี่ครับ ใส่ไปนี่ เพิ่นเอาตุ่มไปวางไว้พุ่นครับ
ขึ้นมา น้ำตัวที่เก่า
ไม่ มาเบิดแล้ว น้ำไหลมานี่
เป็นซี
ซีซีกัน มาอีกแล้วครับผม เอ็กตัว
สองหลอด
สองตัวครับ
สองหลอด สองหลอด
งามเลยครับ ตัวหนึ่งใหญ่ ตัวหนึ่งน้อย
สองหลอด สองหลอด
เหลือสองหลังอยู่ในสาเลยครับ ผมว่าชัวร์อยู่แล้วครับ สองหลังนี่ อันอยู่ในสา นี่บ่ นั่นมันเป็น โอ้ งามครับ งาม
สองหลอด สองหลอด
สองอีกแล้วครับ เหลืออีกหลังหนึ่งครับ อยู่รอรถเขา หลังนี้ได้สองครับ ในสา มีแต่ใส่งามๆครับ ไม้นี่ วางไว้นี่ก่อนครับ มัดไว้ดีๆนะ นี่ไต่ออกไปดี เบิ่งครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายที่หมานมาครับ ติงอยู่บ่ ติงอยู่ โอ้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว จักตัว ฮะ สอง สองตัวครับ คือ มานี่ ตัวใหญ่ ใส่เทมันเบิ่งโลด เทใส่ถุงเลย งามๆครับ มีใส่งาม ได้บ่หลายเลยเนาะ หลังละตัวสองตัว ตัวใหญ่ครับ อันนี้บ่ลง
เขาคือเขาได้
ยังบ่ได้เข้าทีละสองเนาะ ได้นอกกัน บ่อยากลงครับ เข้าแล้วบ่อยากลงบ่ ฝนก็ยังรินๆอยู่ครับตอนนี้ มันติดกันอยู่แล้ว เหลือหลังหนึ่ง งามครับ งาม
จัมโบ้
ครับ
จัมโบ้ จัมโบ้
มีบักใหญ่ครับ บักใหญ่กำลังสิเข้าถุงแยง
จัมโบ้ จัมโบ้ ไว้ตีถุงแยงไว้ตี
นี่ บักใหญ่ลงไปแล้วครับ แต่มันชมผลงานมานี่เนี่ย นี่ครับ ตุ้ม 10 หลังเขา หมูบ่แม่นดิ 5 โลมันบ่นี่เนาะ ที่ได้อยู่ดีเนาะ หนักครับ เนื้อบักใหญ่ๆ นี่แหละครับ ตุ้ม 10 หลัง เข้าหลังละตัวสองตัวครับ บางหลังก็บ่เข้า ตัวนุ่งตัวใหญ่ครับ มันก็เลยได้หลายครับ ครับผม มื้อนี้ก็แล้วแล้วครับ ยามแล้วแล้ว ก็สิพากันไปขังไว้แล้วครับ ครับ เจอกันมื้ออื่นครับ ใส่ตุ้มคือเก่าแหละครับผม ครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ